เหมือนสุดละหาอะไรที่เหมือนธนูที่สุดละในห้องนี้ <laughs> เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมน้องๆทุกคนพี่ๆพี่ป้านะอาปู่ย่าตายายกันทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมมิชาสุเดิมกับรายการ Just4Game นะฮะวันนี้มาเปิดคลิปอย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าผมได้ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งนะฮะไม่ใช่ได้ไปอ่านสิคือมันเป็นคอมเมนต์ที่นานมาแล้วนะฮะจากคุณพี่คนหนึ่งนะครับผมที่ท้าทายผมมานะฮะว่าเฮ้ยน้องน้องจัดน้องลองทำ Yorn สายไม่คลิดูดิสายไม่พึ่งคลิสักอย่างเลยนะครับผมก็เลยแบบเฮ้ย นอนกลางวันตื่นพอดีแล้วก็แบบนึกถึงมันแวบเข้ามาในหัวพอดีนะฮะผมก็เลยอยากจะลองนะฮะโดยการเอาไปลงแรงด้วยนะฮะไม่ได้เล่นธรรมดาด้วย <laughs> มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมและถ้าใครอยากเป็นกำลังใจนะฮะช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ผมขอ1,000 ไลค์ได้ไหมผมขอ1,000 ไลค์คือคลิปผมทุกคลิปผมทำ YouTube มาประมาณ3ปีจะ4ปีแล้วนะฮะคือแบบคลิปที่ถึง1,000 ไลค์เนี่ยมีไม่ถึง10คลิปนะ นั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่าผมขอคลิปนี้ให้ถึง1,000 ไลค์ได้หรือเปล่าผมขอจริงๆคือคนดูแบบหมื่นกว่า 20,000 อะบางคลิปแต่ว่าไลค์แค่400 นะครับลองกดให้หน่อยอยากรู้ว่าถ้าได้1,000 ไลค์ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
A few inches later.
โอเคนะครับผมแล้วเราก็ได้เล่นกันแล้วนะฮะคืออยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่3ในการอัดเลย2เกมก่อนไม่ได้เล่น carry ได้เล่น sup อีกแล้วกูโอ๊ยทำไมต้องได้เล่นแต่ sup เนี่ยมาเกมนี้ผมเลือก Yorn มาเลยนะฮะบอกเพื่อนๆในทีมว่ากูอยากเล่น Yorn เลยนะฮะแล้วหมามันเห่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยก่อนอื่นนะครับผมเรามาดู สิ่งที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะก็คือรูนเจาะนะครับผมนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าเฮ้ยพี่มึงยังใส่รูนคลิมามันไม่ใช่แล้วนะครับผมคือผมใส่เจาะมาเลยนะนี่เจาะร้อยเมื่อกี้แล้วก็เซตผมใช้เป็นเซตอันแรกนะอ้าวหายเดี๋ยว ไม่ใช่ นี่ เซตอันนี้เลยคือไม่มีคลิสักอันส่วนพลังแฝงผมใช้ ตายเกิดอยู่เหมือนเดิมแล้วกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะฮะดูฝั่งตรงข้ามสิครับทำไมมันโกงอย่างนี้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหจะมาทดสอบคือคลิปนี้เนี่ยถ้าจะแพ้หรือว่าจะชนะเนี่ยผมก็จะลงนะครับผมเพราะว่า กูก็ได้อัดมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ลงเนี่ยคือโอ้โหเจ็บคอฟรี <laughs> โอเคแพ้ชนะผมก็จะลงนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะปาลุยกันเลยนะผู้ชมนะครับอัพหนึ่งมาก่อนขึ้นรองเท้าตีไวนะฮะแล้วก็เป็นดาบสายฟ้านะฮะ ตีเลือดน้อยที่สุดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ Yorn ที่ผมใช้อยู่นะฮะ สลิมป่าด้วยในเกมนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นได้อยู่นะฮะเพราะว่าสลิมเขาน่าจะคลิแน่นอนนะฮะ สลิมฟาร์มน่าจะออกคลิมาแบบช่วย damage <laughs> ผมว่าผมน่าจะไม่มี damage แน่เลยในเกมนี้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยลองเลยนะผู้ชม ผมไม่เคยลองจริงนะสำหรับ Yorn ไม่คลิ Yorn สายเจาะร้อยเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เล่น ROV มายังไม่เคยลองเลยโอเคมาดูกันว่ามันจะแรงได้แค่ไหนนะมันอาจจะแรงก็ได้นะ มันอาจจะแรงก็ได้ แรงตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห โอ้ดูดิดูดิ creep กว่าจะตาย <laughs> โอ้ยอ้าวแล้ว Riktor เข้าไปทำไมอ่ะอ้าว โอ้โหอะไรนี่เพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันช็อตมันช็อตมันช็อตเอาหรือเปล่าล่ะฮะ2 รุม 1นะ2 รุม 1 2แต่ทำไมอ้าว ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะมันกินอะไรมาเนี่ยมันกิน M150 มาหรือเปล่าเนี่ยไม่มี limit ชีวิตเกิน100เนี่ย เมื่อกี้กูยืนยิงตั้งนานเลือดมันไม่ลดเลย คืออะไรวะเนี่ยมันจะโกงไปแล้วไอ mage ลุยออนเนี่ย ท่านผู้ชมเอ้ยผมก็ไม่เคยเล่นนะผมไม่เคยเล่นโรลิออนเลยมีแต่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้อ่านความสามารถ skill มันด้วย คือเวลามันมาช็อตเราใกล้ๆตัวเรามันถึกขึ้นใช่ไหมท่านผู้ชมทำไมเมื่อกี้ผมกับคิกซี่ลุมมันไม่ตายมันไม่ลดเลยวะ โอ้โห 0-1 ไปแล้วฮะ ไม่เข้าเลยยิงใครไม่เข้าเลย Riktor ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆครับ อย่าเลือดร้อนอย่าเลือดร้อน ผมต้องรอ late late <laughs> ไปกูก็จะยิงใครเข้าวะเนี่ยดูดิเคลียร์ creep อย่างช้าเลย ปุ๊บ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 เอาเกียร์แต่เคลียร์ได้อยู่ฮะโอ้ย mage มันมาอีกแล้วมันโอ้ยเยอะๆมันแต่มันตีแล้วมันไม่ Riktor กูตายไปแล้ว มึงจะออกตัวอุ้ยมัน ตายแล้วแหละมั้ง อ้าว บ่ตายได้ โอ้โหแล้วดูมันโซนให้เพื่อนมันดิฮะ ดูมันโซนให้เพื่อนมันดิฮะมึงจะเอากูตายโอ้โหมึงจะกดกูอะไรนักหนาเนี่ยกู แค่จะมารีวิว Yorn ไม่ใช้คลิ โอ้ยโอเคเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะฮะผมจะเริ่มเลิกแหกปากแล้วผมก็จะใช้สมาธิเล่นให้มากขึ้นนะฮะเดี๋ยวกูตายโง่อีก เดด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  ปั๊บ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 บัฟฟ้าไม่ตายบัฟฟ้าไม่ตาย แกลกได้อยู่มั้งเนี่ย สลิมได้อยู่ได้อยู่ฆ่าแก๊กได้อยู่ มึง แอดซิดมาแล้วฮายาอยู่ในป้อมใช่ไหมไม่ใช่ในพุ่มใช่ไหมไม่มีอยู่นู่นแล้ว ยิงโอ้โหดูดิมันจะตายยิงฮายา ยิงฮายาที่ใกล้จะตายก็ไม่ตาย ปิ้วไม่โดนไปไหนวะเนี่ยกลับบ้านแล้วเฮ้ยโอ้โห โอ้โหอันนี้เรียกว่า เดินออกมาสิ โอ้มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในพุ่มตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เลยนี่ไง โอ้โหแล้วกูยิงมันไม่เข้าเลยครับ <laughs> ผมยิงมันไม่เข้าเลยครับ แก๊กก็มา กดเราจะจัด นก ลาดนก Riktor ก็เลือดร้อนเกิน Riktor เพื่อน Riktor นายอาจจะไม่รู้ว่าเราไม่ได้เอา rune cri มาเลย <laughs> Riktor แก๊กไปไหนวะเนี่ยในพุ่มแน่เลยโอ้ย โอเคออกได้อยู่ โอ้โหแล้วโอ้โหแล้ว โม shutdown โอเค ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยกูจะอัดได้ไหมเนี่ย take ขอ take เดียวผ่าน Hayate ผมยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะท่านผู้ชมมันไม่คลีนี่มันคือมันไม่ได้จริงๆใช่ไหม Yorn เนี่ย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรปณิธานแน่วแน่ฮะ ในคลิปนี้ผมจะไม่ออกคลิเลยนะครับเพื่อ ความใสซื่อบริสุทธิ์ในจิตใจของผมนะฮะที่มีต่อท่านผู้ชมนะฮะคือผมพูดอะไรแล้วผมต้องอย่างนั้นเว้ยท่านผู้ชม เราจะไม่ออกคลิเลย ยังไงล่ะอุ้ยครึ่งหลอดอยู่นะ ไม่รู้ว่า damage จากกูหรือ damage จากสลิมก็ไม่รู้นี่ <laughs> มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า0 2 3แล้วฮะท่านผู้ชม เคลียร์ creep อย่างช้าเลยโอ้ย มึงก็ cancel ไหมcancel ได้อยู่โอเคถอยก่อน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  เดี๋ยวเพื่อนมันมาเดี๋ยวเพื่อนมันมา Riktor เข้าไปอีกแล้วอ่ะ Riktor อย่าเพิ่งเลือดร้อนครับ ดูผมยิงมันหลักสิบเองอ่ะท่านผู้ชม ไม่ถึง100เลยอ่ะตืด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  passive เราอะ ปกติถ้ามันคีมันจะแรงกว่านี้นะ ดูดิมันมากแล้วโรลิออนโอ้ย โอ้โหตายอีกรอบมั้ยเนี่ย ไม่รอดครับผมโอ้ยไม่ไหวจริงๆสินะ ไม่เป็นไร ปณิธานยังแน่วแน่ <laughs> Yorn ไม่คลิ Yorn ไม่คลิ โอ้ยดาบสายฟ้ายังไม่ได้เลยฮะ โรลิออนมันเล่นเราจัดเลยครับ คือผมตายโรลิออน2ตัวแล้ว ผมตายคือแบบ โอ้โหเหมือนเขารู้อ่ะเหมือนเขารู้ว่าผมจะมาทำคอนเทนต์ <laughs> ฟิว โอเค ได้กลางไหมช็อตนี้ผมว่าน่าจะได้กลางนะสลิมจ๋า เอาเลยเพื่อน ดูความแรงในการตีป้อมหน่อย อุ้ยดอกละ อุ้ยไวอยู่นะตีป้อมไวอยู่นะครับเพราะว่าเราใส่จอร้อยมาฮะ เมดโดนเล่นแล้วครับ ฟิลเดอร์ซันไปโดนอยู่โดนอยู่ ไปไหนครับ ไปไหนครับตายแล้วครับฟิกหลบหลบหลบดูมันดู โอเค มันครึ่งหลอดแล้วฮะ Riktor เอาให้ตายเอาให้ตาย ใส่กูนักนะต้นเกมเนี่ย Riktor มันได้ kill ไปแล้ว <laughs> double kill โดย Riktor ยิงอยู่ครับ cancel ด้วย skill หนึ่งนี่มัน cancel ได้ตาย มึงตายเอ้ย เอ้ยไปนู่นแล้ว ฮ่ากูแค้นความแค้นในครั้งนี้นะฮะเราจะออก Omni Arm มาก่อนนะครับแล้ว Riktor ไปหลังป้อมเลยฮะ โอ้โหดาบสายฟ้าได้แล้วโอเคโอเค น่าจะเคลียร์ creep ไวขึ้นฮะ หุ้ย Riktor ใส่โรลิออนอีกแล้ว โรลิออนจ๋าตุ้มนี่ ต้นเกมเอากูนักต้นเกมเอากูนักยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม <laughs> ผมรู้สึกแบบ อุ้ยมันไม่ใช่ Yorn เลยวะท่านผู้ชมไม่มีคีเนี่ย ดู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  ดู โอ้โหตายให้ไหมเนี่ยตายให้ไหมเนี่ยอย่างเบาเลย อยากกลับนะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคตัดครับผมตัดป่าตัดป่า คือ Yorn patch เนี้ยมันโดน nerf มาแล้วนะฮะในเรื่องของการติดคลิขาวไม่ได้นะฮะติดคลิขาวไม่ได้นะครับแต่คลิแดงคลิกายภาพยังสามารถติดได้เหมือนเดิมนะเอาจริงๆก็คือไปออกคลิเหมือนเดิมนะฮะอันนี้มาลองทำให้ดูเฉยๆนะแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นแนวทาง มึงก็เอาเฮ้ยมึงก็เอากูมึงก็เอากูจังมึงก็เอากูจังมึงก็เอากูจัง inner มาเต็มช็อตเนี้ยอยู่ไหน โดดใส่เพื่อนกูเหรอฮะโดดใส่เพื่อนกูเหรอฮะเบาชิบหายมันมาแล้วซ้าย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 เพื่อนซ้าย หลบก่อนมันจะยิงเรามันยิงเรามันยิงเรา ยื้อไว้เพื่อน ฟิวไปไงอ้าว เฮ้ยเราได้เหรอเมื่อกี้ กูรักเพื่อนเหรอเนี่ย โอ้ เพื่อน sorry แค่อยากจะยิงช่วย แค่อยากจะยิงช่วยลาดเพื่อนเฉย ไหนๆการเป็น Yorn ก็ต้องเล่นให้มันรวยๆใช่ไหมเพื่อน ลาดนิดลาดหน่อยไม่ว่ากันนะเพื่อน ขอร้องไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคสลับเลนแล้วฮะท่านผู้ชม มีอาร์มาละ มีไหมในป่ามีไหม ไม่มีอ๋อ แต่มี Hayate อยู่ตรงนั้น เอาแล้วอุ๊ยหอกโดน ทันไม่ทันนั่นมัน Hayate จะตามทันได้อย่างไรแต่โอ้ Riktor กูไปนู่นละ Riktor อุ้ยโอ้ย Riktor สุดว่ะท่านผู้ชมตัวแบก อุ้ย อุ้ย ฟิวเอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วช็อตลัดมันโดดมาแล้ว ทันรอฮึบ จะหนีไปไหนครับ double แล้ว double แล้ว แปลงร่างแล้วใช่ไหมแปลงร่างแล้วใช่ไหมแปลงร่างแล้วใช่ไหม3 วินายก็สามารถตายได้ เอาต่อปะล่ะเฮ้ยเรา triple kill เหรอเมื่อกี้เรา triple kill ใช่ไหม เฮ้ยขอคอสขอคอสขอคอสอ้าว ผู้ชม เรียกว่าสติผมหลุดแล้วฮะตอนนี้ <laughs> สติผมหลุดละ อย่าซาคนบ้าอย่าซาคนเมานะครับ ไปตี dark เพื่อนสลิม ผมรู้ว่าเมื่อกี้สลิมทำ damage ให้ผมเยอะนะแล้วผมเป็นคนลาด <laughs> ผมไม่รู้ผมมอง damage ตัวเองไม่ออกอะตอนเนี้ย คือเวลาใน fight อะมันไม่เห็นเลข damage มันไม่เหมือน cri ท่านผู้ชม cri มันเวลา cri เด้งมันจะเห็นเลข damage ใช่ไหม กลับไปเฮ้ยเดี๋ยวมังกรเล็กดีกว่า เดี๋ยวอุ้ย damage มันเยอะอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวหาตัวยิงให้ดูก่อน ผมต้องปล่อยมังกรก่อนนะฮะ คือเมื่อกี้ผมยิงมังกรเล็กเห็นไหม damage มันเยอะอยู่นะดอกละ500แบบว่าออกมารัวๆเลยนะ เฮ้ยคิริโตะโดดใส่เพื่อนเรา อุ้ยเอ้าเฮ้ยแต่มันเอ้า เฮ้ยมันหายตัว เฮ้ย GM ดูด้วยช็อตนี้โอ้โห GM GM ครับ GM ดูด้วย แต่เดี๋ยวก่อนช่วยเพื่อนก่อนปับ มี bug มี bug เฉย มี bug เฉยมี bug เฉย legendary ระวังแกลกดูดระวังแกลกดูด Hayate จะตาย เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังว่ะท่านผู้ชม <laughs> มันไม่เห็น damage อะใน fight อะคือผมต้องไปดู damage ตอนจบเว้ยเดี๋ยวเราไปดู damage ตอนจบกันนะฮะ ตอนนี้น่าจะจบเกมได้นะฮะโอ้โหกูชนะได้ไง กูชนะได้ไงโลลิออนสร้างความแค้นในจิตใจผมตั้งแต่ต้นเกมนะคุณเนี่ยโลลิออนตายจบครับผม <laughs> Yorn ไม่คลิ Yorn ไม่คลิสักอย่างโอ้โห อ้าว อันดับหนึ่งเหรียญทอง What damage 23.6% เลยนะท่านผู้ชม คว้าคิวไปหนึ่งรอบฮะ เฮ้ยผม MVP ท่านผู้ชม 12.7 นะ8 32 นะครับผม สกอร์ถือว่าสวยเนี่ย 73,000 ฮะเป็นรองแค่สลิม 78,000 นะในการทำ damage โอ้ my god โอ้ my กูยังงงอยู่เลยว่ากูได้ MVP ได้ยังไงเนี่ย <laughs> มันไม่เห็น damage อะใน fight มันแทบไม่เห็น damage เลยนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะมาสรุปกันนะครับผมท่านผู้ชมคืออย่าเอาไปทำนะฮะ <laughs> ผมบอกเลย อย่างน้อยดาบคลิต้องมาแหละชิ้นหนึ่งขอชิ้นเดียวพอนะครับผมแล้วก็ไปออกเซตคล้ายๆผมก็ได้นะแต่ว่าใส่เจาะร้อยแล้วก็ ออกเซตเนี่ยออกเซตเนี่ย ดาบสายฟ้าอมนี้อาร์มูลาดาบแดงก่อเกิดเนี่ยก็อย่าทำ <laughs> อย่าทำอย่างน้อยต้องขึ้นดาบคีมาหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็รูนเจาะร้อยอย่าใส่นะฮะ <laughs> คือมัน ท่านผู้ชมผมดูไม่ทันจริงๆอ่ะมันแรงหรือไม่แรงผมไม่รู้อ่ะใน fight คือแบบผมก็พยายามยิงแต่มันเลข damage มันไม่เห็นนะคือ ก็ยิงแล้วตายยิงแล้วตายตลอดแต่ว่ามันไม่เห็นเลข damage ผมเลยไม่รู้แล้วก็เอาไปเทียบกับสาย cri ยากพอสมควรนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปดูตัวเองตอนตัดต่อแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคสรุปให้ง่ายๆนะฮะมันสนุกเกรียนเกรียนจริงแต่ว่าอย่าไปทำเป็นภาระทีมอันนี้ลงแรงด้วยโอ้โหผมบอกเลยนะผมบอกเลยถ้าไม่มีสลิมเกมเนี้ยกูแพ้ <laughs> กูแพ้จริง โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปเกรียนๆนะฮะแบบนี้นะฮะโอ้ทำไปได้ไงวะเนี่ย Yorn เจาะร้อยไม่มีคลิสักอัน See you next time. Bye.